สวัสดีครับ วันนี้กฤษดามีบริการดีๆอีกหนึ่งบริการมาแนะนำนะครับผมสำหรับเจ้าของกิจการหลายต่อหลายท่านที่อาจจะมีไอเดียนะครับอาจจะอยากทำสิ่งใหม่ๆนะครับแต่ว่าไม่มีบุคลากรในการทำจะไปจ้างบริษัทที่เป็นเอเจนซี่นะครับหรือว่าเป็น software house เนี่ยราคาก็จะสูงมาก เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งทางออกก็คือวันนี้เองเนี่ยเราได้เจอกับน้องๆจาก Fastwork.co นะครับ Fastwork.co เนี่ยเป็น Startup ไทยที่ทำเว็บไซต์รวบรวมฟรีแลนซ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์ Fastwork.co นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็สามารถเห็นได้เลยว่า ถ้าเกิดเราต้องการหาฟรีแลนซ์มาวาดงานทางด้าน graphic design เขียนแปลภาษา web programming วิดีโอ หรือว่าการตลาดและการโฆษณา ก็สามารถมาหาได้ในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับผม ข้อดีของเว็บไซต์ Fastwork นะครับก็คือว่าช่วยดูแลเรื่องคุณภาพและบริการนะครับของฟรีแลนซ์ต่างๆ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเขานะครับ ถ้าเรา scroll มาลงมาดูด้านล่างนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าเราต้องการจ้างงานอย่างเช่น งานทำวิดีโอคอนเทนต์ขึ้น YouTube นะครับผมหรือว่าทำ graphic design หรือว่าเขียนโปรแกรมก็สามารถมาจ้างในที่นี้เลยราคาก็ชัดเจนครับสามารถคลิกเข้ามาดูได้ แล้วก็สามารถดูประวัติแล้วสามารถจ้างงานได้เลย การที่เราสามารถมีเว็บไซต์ Fastwork.co มาบริการเรา SME อย่างพวกเราใช่ไหมครับทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับแล้วสามารถ outsource งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็อยากจะขอแนะนำดูนะครับผม และในตอนนี้เองเนี่ย Fastwork กับ FlowAccount เองก็มีโปรโมชั่นพิเศษร่วมกันนะครับผมก็คือว่าลูกค้าของ FlowAccount นะครับสามารถใส่คูปองโค้ดลดราคา 250 บาท คูปองโค้ดก็คือ FLOWACC นะครับสามารถลดราคา 250 บาทในการจ้างงานครั้งแรกด้วยครับผม ก็อยากจะฝากลองใช้งานกันดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ